สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับตอนเช้าเข้าสวนนะคะวันนี้ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าพี่น้องเอ๋ย ตื่นหกโมงเช้ากระแดดออกคือเก่า จะมาใส่ฝุ่นให้มันแล้ว ใส่ฝุ่นผักให้มันแล้วแต่กะ แดดแต่เช้าคือเก่าเพราะว่าที่ จุดประสงค์คือใส่ฝุ่นให้มันแล้วแล้วก็สิหดน้ำมันนะ แต่เช้าเพราะว่า สวยๆสิ ประมาณเที่ยงสิไปซอยงานบุญเดือนบุญเพิ่น ซอยเวียก เบือนเคยอยู่เคยกิน กำลังใส่ฝุ่น ใส่พรุนใส่ผัก มะเขือเทศ แดดออกแต่เช้าแต่เสียวหรือ พอดปลายังเต็มป่าพี่น้อง มื้อนี้สิเปิดน้ำลงก็บ่ได้เปิด ในเมื่อเจ้า เขาอยู่ นี่จ้ะพี่น้องแต่เช้าก็มีแดดนะคะ ต้นนี้ พวกต้นนี้ อันนี้ กำลังงาม งามบ่พี่น้อง อายุ อายุประมาณเอ ฝุ่นมาใส่แล้ว ไม่ ไม่ครับ สวยไว้นะลูก ต้องเร่งให้มันโต สองปีต้องได้เป็นหมากนะลูกนะ บำรุงอย่างดีหดน้ำชูมือ ใส่ใจ ตอนนี้อายุหักก็ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดเดือนนี่แหละ สาธุ สองปีค่อยออกมา ขี้หมูมาลงแล้วจ้า ขี้หมูมาลงแล้วก็ตามด้วยขี้งัวนะคะ สวนมีสวนไม่รู้เท่าที่รู้ ใส่ฝุ่นไปเยอะๆเลย เราอยากให้มันสวย เซเบิ่งต้นที่งามที่สุด ต้นนี้สวยพี่น้องมะเขือก็เก็บไปกินสองมื้อเมื่อวานก็เก็บถุงหนึ่งพอเด้ เขือก็งาม พอไปได้ขี้ฝุ่น ใส่ขี้หมูเยอะๆ มันมีฮอตเขียดน้อย ต้นนี้สวยดีกำลังสวยเนาะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศกระดกดก นี่ต้นมะเขือก็งามงามกำลังเริ่มงาม ดาวขี้หมูมาใส่ก่อนค่ะ แต่ตอนนี้ ไปใส่ฝั่งใส่เกาหลีกัน เพราะว่าต้องการให้ใส่เกาหลีโตเร็วๆ เหนื่อยท้อ เหนื่อยท้อกับการ ที่เราบ่มีตังค์ นะ ไม่มีตังค์ จะได้กินอยู่บ่เด้มักโมข่อยนี่เด้ เจ้าคือมาเป็นแนวนี้ กำลังเป็นหมาก แต่ว่ามันมันกูดหมดเลยแมลงเห็ด แมลงเห็ดเส้นแล้วก็กูดหมด พี่น้อง โถโถ ใส่เกาหลีนะงามงาม ดอกโมกก็กำลังขึ้นต้น ใส่เกาหลีงามงามพี่น้อง เดี๋ยวไปหาใส่ฝุ่นก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่เกาหลีกำลังเขียวงามดอกโมกก็เขียวงาม ใส่ให้มันแล้ว เย่เย่เย่เสร็จแล้ว กับการใส่ฝุ่น ฝุ่นผุย สิบกระสอบ เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะรดต้นไม้ก็กว่าจะเสร็จ ต้นดอกพุกเรากำลังสวย แต่มันออกดอกงามแต่เด้ฟุกสามสี ตัวใหญ่มันก็สิเป็นพุ่ม ต้องเด็ดยอดให้มันแตกหรือเปล่าวะ สิได้งามเนาะ สูงนิดจังหน่อยก็จังเด็ดยอด โอ้ยแดดออกแต่เว้นแดดออกแต่เช้า แต่อากาศก็ยังดีเด้ยังเย็นเลยพี่น้อง เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เฮาเป็นลูกสาวนามาแบกคันไถไร่ควายลงทุ่ง หากินอยู่ตามป่าดง ไส้เกาหลีกำลังสัตว์ ส่วนนี้ก็คือ ต้นมะเกี้ยง ต้นมะเกรียง ไทรเกาหลีกำลังสัตว์จ้า เดี๋ยวเขาใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อย กำลังงาม บ่เกินสงกรานต์น่าจะได้กำแพง หัว พอบำรุงดีมันก็ใหญ่ไวต้นไทรเกาหลีพี่น้อง เห็นบ่นี่แป๊บเดียว แป๊บเดียวถึงหน้าแข้งละค่ะ มันกำลังแตกใบกุดๆนี่ มันออกมันกำลังสัตว์มันสิเป็นประเภทมันสิเป็นแบบยอดมันจะคือมันสิกูดที่จริงบ่แม่นมันกำลังสัตว์ยอดอ่อนเห็นบ่ กำลังได้กินฝุ่นกินผุยมันก็สิสัตว์ บ่เกินสงกรานต์ได้กำแพงต้นไม้แน่นอน แมตรปลาย ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนจ้า คิดว่าสงกรานต์น่าจะได้กำแพงต้นไม้สวยๆ ค่ะ แถวนี้บ่มีราคาบ้านผู้ใด ปลูกเอาปลูกต้นไม้เป็นกำแพง เฮือนนี่ มีแต่นางพอลล่าแหละค่ะ ผู้ใดสิมาดูหดน้ำหดกำแพงซุมื้อซุมื้อเนาะ ผู้บ่แม่นของเนาะใกล้ผู้ ผาจะเป็นบ้าคือข่อย ย้อนความมักความสวยงาม โอ้ยพืชผลเขาก็ปลูกหลายเลยพี่น้องเอ้ยผักพอบักพร้าวกำลังงาม พร้าวกำลังแตก มะพร้าวแล้วก็กำลังแตกนะคะ ก็ใส่เกาหลีกำลังสัตว์ยอดโอ้ย มาเบิ่งอีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งนี่ยันเพียงแอวอยู่คันมันได้สัตว์มันสัตว์ไวก็อย่างนี้เห็นว่ายอดอ่อนมัน กำลังแตกกำลังสัตว์ งามขนาด จะหน่อยก็สิเป็นกำแพงต้นไม้เขียว ไปขี่รถผ่านก็สิแยงนะคะ มะพร้าวก็กำลังแตก กำแพงต้นไม้มันงามเด้อพี่น้อง มีเสน่ห์เด้ พร้าวข่อยก็กำลังสัตว์ อายุยังบ่ฮอดปี ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ตัวนี้สำคัญ ดูแลให้มันใหญ่ไวๆเร่งว่าสัน หมุนคอกขี้หมูเมื่อวานนี้ คอกขี้หมูก็จนได้หมุนตรงนี้ต้นไทรเกาหลีข่อยสัตว์แล้วพี่น้อง ไปหาหดน้ำต่อนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว เพื่อหดน้ำแล้วกับประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง นี่พี่น้อง ยอดอันนี้นะมันจะคือยอดมันกูดนี่บ่แม่นเด้ความหมายคือมัน กำลังแตกยอดอ่อนคันยอดกำลังกูดนี่คือต้นไทรเกาหลีกำลังงามกำลังสัตว์ นี่จ้ะ แล้วมันกัดคันมันได้สัตว์เป็นสัตว์ไว้คือไงเด้อพี่น้องสัตว์ปุ๊บปุ๊บ ไผขี่รถผ่านกันแนมเฮือนหลังนี้นะ จะเขาแนมหยัง สงสัยเขาแนมต้นไม้เฮือนหลังน้อยๆหนึ่ง เทียงหน้ากับแนม แนมย้อนเขาปลูกต้นไม้รายแล้วเขาแนมเขามาแล้วเป็นสีเขียวเด้ นี่ แล้วก็ เห็นน้ำเห็นยังโอ้ย อีกประมาณเดือนหน้าก็สิประมาณนี้ เดือนฮือ กุมภามีนาเมษาโอ้ยเมษาก็แสดงกำแพงต้นไม้แล้วฝากบรรยากาศไว้สนิทเด้อจ้าพี่น้องพาหดน้ำต้นไม้ก็เด้อจ้าพี่น้องสวัสดีเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เมื่อยหลายเติบใส่ฝุ่น มือหนาเอาไหมเพราะว่ายังไม่ได้ถั่ว ต้องใส่ให้ถั่ว ถั่วนี่ก็ขันเศร้าสอบ ถั่วเบิดเศร้าสอบสามสิบสอบ